จากครูบาเรื่อยๆ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทานะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง
ครูบา
ที่เป็นลำคาญ
ได้สะสมของครูบาทีละเช่ายาก <laughs> ของครูบาได้เช่ายากจัง สาธุ
อ่ะ เพิ่มคน เอาเยอะไปป่ะ
ไม่เยอะค่ะ
<laughs> เช่ายาว
ก่อนหน้านี้ก็มีแล้วหนูไม่ต้องตัด
ๆมาครูบาทุกครั้งเขามี
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
เอาติดไว้ติดไว้
เอานิดนึงเอานิดนึง
อ๋อตัด
เอา
ไว้กัน
ให้ดูงาม
ครูบา
ไม่ค่ะ ก่อนหน้านี้หนูก็ได้กับครูบาด้วยเหมือนกัน
ครูบาจารเพิ่มนิดหน่อย เอาไปเก็บ
เอาออกนี่ว่า
ใช่ เอาจากซอง ผมก็ถวายเงินสะสมไปเรื่อยครูบาสร้างพระพุทธรูป
หล่อพระเหลือ
อ๋อ
จ้ะ
วันนั้นอ่ะนะ
ครับผมเดือนไหนครับครูบาพระเหลือ
ครูบาหล่อไปแล้วเพิ่งหล่อไปประมาณ
อ๋อ
7-8 วันเนี่ยแต่คิดว่าคนเขาคงทำบุญแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครูบาก็สมทบไปเรื่อยๆกัน
ไม่มันก็เอาปัจจัยนั่นแหละไป
แล้วแต่ครูบา เดี๋ยว
ถ่ายรูปพี่บอยให้กับครูบาด้วย
อ่ะ